สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Talk ค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภาฉันทารุมัยค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เราจะหยิบยกเอาประเด็นที่มีนัยสำคัญต่อตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนโลกมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็เชื่อมโยงมาสู่การลงทุนในบ้านเรานะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อ เก้า หุ้นดีปีเสือเลือกอย่างไรเมื่อดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น แต่คุณผู้ชมบอกว่าอุ๊ยเรื่องของเฟดอาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ประเด็นร้อนประเด็นร้อนที่มีเข้ามาอย่างเรื่องของกรณีที่รัสเซียบุกยูเครน ล่าสุดเราเห็นการติดลบลงไปในภาคบ่ายของตลาดหุ้นไทยมากกว่าภาคเช้าอีกเกือบเกือบสักประมาณ สี่สิบ จุดนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยประเด็นต่างๆนี้รวบยอดกันในสัมมนาในวันนี้นะคะ กับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย คุณปิงบอกว่า <laughs> บอกว่าอย่าอย่าคิดว่าตลาดซึมซับไปแล้ว แต่เราคิดว่าการประชุมของเฟดในเดือนมีนาคมขึ้นแน่ๆ ตอนนี้พูดกันไปว่า ศูนย์จุดสองห้า บ้างละ ศูนย์จุดห้า บ้างละ ตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ยังมีบ้างแล้วเลย แต่พี่เปียกคิดว่าตลาดจะตอบรับยังไง ในมุมของพี่เปียก ตลาดจะเทก่อนไหม เราจำเป็นที่จะวันนี้หลายคนบอกว่าลดก็ลดไม่ทันแล้วล่ะ จะให้ถอยลงมาดู จะให้ถอยลดพอร์ต ออกไปดูก่อนเฟดจะขึ้น ก็จะไม่ก็จะไม่ไหวเหมือนกัน หรือว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นค่ะพี่
เออไม่ทันแล้วครับเขาขายกันเละเทะไปหมดแล้วตอนนี้
ตอนนี้คือต้องนั่งดู
นั่งดูอย่างเดียวคือโดนบังคับบังคับนั่งดูแล้วก็ก่อนที่จะฟังผมพูดเนี่ยช่วยไปเคาะซื้อหุ้นมาสักตัวสองตัวก่อนก็ได้นะราคาหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์เนี่ย
เดี๋ยวนั่งนั่งดูไม่ใช่ช่วงเวลาขายแต่ให้คอซื้อด้วย
ครับครับเป็นคนโรคเป็นโรคจิตอ่ะ ชอบซื้อตอนลงอ่ะ เมื่อเช้าบิดไว้น่าจะได้กันหมดแล้วแหละเมื่อเช้าสั่งลูกค้า
ตอนนี้น่าจะพอร์ตกลับมาเต็มเต็มพอร์ตแล้วไหมคะพี่
เรียบร้อย น่าจะน่าจะเข้ากันหมดแล้ว ก็ เมื่อกี้ถามเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่จะเพิ่มใช่ไหม
อืม
เขายังไม่เพิ่มเลยนะแต่ว่าทรัพย์สิน ที่เราบอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีตลาดหุ้นอเมริกาตลาด NASDAQ ไปหมดเรียบร้อยแล้วณขณะนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย ขายไม่ทันแล้ว ต้องบอกว่าเวลามันเวลาวางแผนพวกเนี้ย fundamental ก็ส่วน fundamental ข้อมูลก็ส่วนข้อมูลแต่ตัวกราฟเนี่ยสำคัญ กราฟนี่ส่งสัญญาณขายมาระยะนึง
ค่ะ
ให้ให้พี่แชร์สไลด์เลยไหม
ได้เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันพี่เปียกทำกราฟในส่วนของสินทรัพย์ที่ตอบรับในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดไปล่วงหน้าแล้วมาให้คุณผู้ชมดูเห็นภาพชัดๆไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับนะครับผมต้องใช้ระบบการแชร์แบบนี้ เห็นไหม
คุณผู้ชมเห็นภาพชัดไหมคะ
เห็นไหมครับ
เห็นชัดไม่ชัดไงบอกมาในไลฟ์ของเราด้วยนะคะ เราจะได้ปรับปรุงให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆเวลาที่พี่เปี๊ยกอธิบายเราจะได้เห็นภาพเดียวกันนะคะ
อืม ได้ครับอันนี้ผมเอามาคือเดี๋ยวนี้ผมทำงานง่ายหน่อยเพราะว่า เราก็ไปดูตามเพจตามไอเดียเนี่ยนั่งฟังเขาพูดอะไรเงี้ยนะครับคือดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย หุ้นลงอยู่แล้วนี่ logic ของมันนะครับ แล้วก็พันธบัตรก็จะขึ้นอันนี้โดยหลักการ อันนี้คือตัวที่โดนเร็วที่สุดเลยนะครับ ชื่อคริปโตเคอเรนซีชื่อบิตคอยน์นะครับ อันนี้เป็นราคาเมื่อเช้านะครับเนี่ยบิตคอยน์เมื่อเช้าเนี่ยสามสามหมื่นเจ็ดเนี่ยตอนเนี้ย พอเกิดไอ้ยูเครนเนี่ยลงมาแถวแถวสามหมื่นสามหมื่นสามสามหมื่นสี่แล้วครับ
ค่ะ ลงต่ออีก
ครับครับคือคือผมกำลังจะบอกว่า เอ่อ ถ้าเราคิด แล้วกว่าจะตัดสินใจได้กว่าจะทำเนี่ยนานดูเส้นค่าเฉลี่ยหรือดูกราฟช่วยไปเลยนะครับบิตคอยน์ไม่มีจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็หลุดเส้น เอ่อยี่สิบวันลงมานะครับ ก็คือสัญญาณขายครับหลุดเส้นสองร้อยก็คือขาลง เพราะฉะนั้นบิตคอยน์ณขณะนี้ เป็นขาลงเพราะฉะนั้นบริษัทที่ผลิตบิตคอยน์ที่ลงมาเมื่อวานก็ถูกแล้วจริงๆมันมันควรจะลงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ อันนี้คือ Ethereum ครับ Ethereum ก็คือ เอ่อจริงๆก็คือหุ้นชุด A ของคริปโตเคอเรนซีนะครับมันจะมีบิตคอยน์กับ Ethereum ดูสองสกุลเนี่ย ก็เป็นขาลง ชัดเจนนะครับณขณะนี้น่าจะอยู่แถวสอง สองพันสามร้อยเหรียญแล้ว คือคือถ้าพอถ้าเป็นขาลงเนี่ยมันเวลามีข่าวอะไรมันก็จะกระทบด้านลงเร็วมันจะลงเร็วหน่อยอะครับ สิ่งที่กำลังเกิดกับตลาดโลกอยู่ตอนนี้นะครับ อันเป็นผลมาจากดอกเบี้ยอย่างที่พี่ภกิจบอกนะครับคือเขาขายมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ Bitkub ครับเหรียญ Bitkub นะครับยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่เพราะว่าเราเล่นกันเองครับประเทศไทยก็ ไม่ไม่ได้ลงตามต่างประเทศเท่าไหร่เพราะนั้นหมายความว่าอยู่ในตลาดหุ้นไทยอยู่ในเหรียญที่เป็นคนไทยอาจจะปลอดภัยกว่า อันนี้คือพันธบัตรสองปีครับ ยู เอส Government Bond สองปีนะครับขึ้นตลอดทางขึ้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วนะครับ อันนี้สิบปีครับ ขึ้นมาระยะหนึ่งละ เขามีการสวิสทรัพย์สินนะครับขายคริปโตซื้อพันธบัตรระยะหนึ่งแล้ว ตัวนี้เป็นราคาทองคำนะครับทองคำเนี่ยมันเพิ่งขึ้นตอนตอนสงคราม ใช้คำว่าตอนความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับ รัสเซียเนี่ยนะครับ เพิ่งขึ้นมาไม่นานเนี่ยนะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งเป็นฐานของมันเนี่ยขึ้นมาทำนิวไฮก็หมายความว่าทองเนี่ยณขณะนี้เข้าใจว่าขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับนี่เป็นราคาตอนเช้า ไอเห็นไหมเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรบนโลกใบนี้ปั๊บเนี่ยทรัพย์สินมันจะมันจะพลิกทันทีเลย
ค่ะพอคนกลัวรีบไปหาทองเลยเนาะ
บางทีเราต้องนั่งคิด ใช่ใช่คือเราต้องนั่งคิดก่อนนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
คิดตามอย่างเช่นมามาคำถามณขณะเนี้ยพี่เปียกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้ผมว่าพี่นอนอยู่บ้านไปก่อนเลย
<laughs>
คงคงยังเทรดหุ้นไม่ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือราคาน้ำมันครับ อันนี้คือราคาเบรนท์เบรนท์นี่เป็นเป็นราคาที่ตลาดยุโรปนะครับเวลาเกิดความตึงเครียดขึ้นในยุโรปเราต้องดูที่เบรนท์ ตอนนี้ขึ้นไปร้อยเหรียญแล้วนะครับนี่คือราคาเมื่อเช้าร้อยสองร้อยสามแล้วนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นเอ่อน้ำมันบ้านเราเนี่ยมีขึ้นอีกหลายหลายรอบครับ กดดาวโจนส์เนี่ย
อืม
หลุดเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยเป็นขาลงชัดเจนมากๆเลยนะครับวันนี้ฟิวเจอร์ก็ลบเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้คือ NASDAQ NASDAQ นี่ลง มีผลกระทบเร็วเร็ว Bitcoin มาก่อนนะครับเอคริปโตเคอเรนซีก่อนนะครับแล้วก็ไป NASDAQ แล้วก็ไปดาวโจนส์นะครับ อันนี้ผมให้ดูหุ้น เขาเรียกเขาเรียกว่า FANGMAN นะครับ FANGMAN เป็นหุ้นหลัก เหมือนเหมือนหุ้นชุด A ของเขาที่อยู่ในอเมริกานะครับดูนะครับนี่คือ Facebook นะครับ Apple ยังยังไม่หลุดเส้นสองร้อยนะครับ Netflix นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Amazon นี่เป็นขาลงเช่นเดียวกันนะครับ Microsoft หลุดเส้นสองร้อยวันเมื่อคืนนี้ครับไอ้เมื่อเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับตอนนี้เป็นขาลงขาลงไปหมดแล้วนะครับที่ Tesla ก็เมื่อคืนก็ลงแรง อเมริกาเหลืออยู่ต่ำหุ้นที่เป็นหลักๆเขาครับอยู่ใต้เส้นสองร้อยถือเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วถ้า ถ้าจะซื้อถามว่าเอ๊ะเราจะซื้อตลาดหุ้นที่อเมริกาไหมบอกว่าเดี๋ยวรอให้มันนิ่งแป๊บนึง เพราะว่าวิธีคิดของตลาดหุ้นอเมริกาเวลา มันมีแรงขายเยอะครับทั้งสถาบันทั้งระบบตราสารใหม่ๆเนี่ยเวลามันกดเนี่ยมันจะกดนานครับ ใจเย็นๆครับนั่งดูมันไปก่อน
อืม
ไอ้หุ้นเมืองไทยที่เกี่ยวเนื่องกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ครับพวก
ดู ค่ะ
เค ซี อี ก็หลุดเส้นสองร้อยเหมือนเหมือนเหมือนกันเดียวเลยครับนี่ฮาน่านะครับ เหมือนกันเดียวเลยมันทรงเดียวกันหมดเลย ทีนี้ เวลาที่เฟด ขึ้นดอกเบี้ยครับ อันนี้คือ ปีที่ขึ้นดอกเบี้ย โดยรวมๆนี่นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ย จะจะจะมีสลับกันคือเป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างคือเรายึดเส้นร้อยเป็นหลักนะครับตัวเลขร้อยเนี่ยเป็นหลัก ถ้าปีไหนที่เกินร้อยก็แปลว่าหุ้นขึ้นปีไหนที่ต่ำร้อยก็แปลว่าหุ้นลงนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand ไม่ลงไม่ลงแรงครับ ทุกครั้งของการขึ้นดอกเบี้ย ไอตัวศูนย์นี่คือวันที่เขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับวันที่เขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับตอนตอนนี้วันที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะครับตอนนี้ยังนะครับ เดี๋ยวเราไปนับศูนย์จริงๆแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยสองเดือนสี่เดือนหกเดือนเนี่ยมีขึ้นสองครั้ง ลงสามครั้ง ปีนี้เราตีความว่าเป็นขึ้นนะครับ
อืม
แล้วนี่ก็คือเฉพาะแบงค์เฉพาะแบงค์นะครับแบงค์ประเทศไทยเนี่ยครับ แบงค์ ตั้งแต่วันที่ขึ้นดอกเบี้ยส่วนใหญ่สี่ครั้งสามในสามสี่ครั้งในห้าครั้งจะขึ้นครับเพราะฉะนั้นเดาได้เลยว่าแบงค์ขึ้นครับ
อืม
และเราไม่ต้องเดาเพราะแบงค์มันขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แบงค์มันขึ้นมาแล้วขนาดยังไม่ได้ลดเลยนะครับ เอ้ยยังไม่ได้เพิ่มเลยเนี่ยก็ขึ้นมาแล้ว นี่แบงค์กรุงเทพ กสิกรไทย มาหมดแล้ว ก็หมายความว่าซื้อไม่ทันอีกแล้วถูกไหมครับ ก็ต้องรอจังหวะเนี่ยลงแรงๆแบบนี้นะครับเนี่ยสามสิบห้าจุดสามสิบแปดจุดนะหาจังหวะเก็บเอาครับก็ได้เป็นลักษณะเก็งกำไรเพราะว่ามันอยู่ด้านบน
ค่ะ
ส่วนมันจะไปแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับฟันโฟที่เข้ามาแล้ว
อืม
นั้นแบงค์เป็นเป้าหมายในการเล่นนะครับ ที่ไทยพาณิชย์แต่รอบนี้ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับสู้สู้แบงก์เทพกับเคแบงก์ไม่ได้ ผมผมขออนุญาตไปที่ไปที่ยูเครนเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปจะไปเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป จะให้ไปเลยไหม
เอาไปกัดแตะนิดนึงก่อนก็ได้มาเดี๋ยวระหว่างนี้คุณผู้ชมจะได้ฟังแล้วก็เดี๋ยวไปเคาะได้ถูกด้วยอ่ะ
นะ คือผลอันนี้ research ของผมเองนะครับชื่อพี่เกียรติก้องเดโชเขาทำตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับ ผลกระทบของสงคราม ทั้งระยะเขาก็บันทึกไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหตุการณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสงครามจำกัดพื้นที่นะครับเช่นเช่นที่เกิดอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเรายังเชื่อว่านี่เป็นสงครามจำกัดพื้นที่ไม่ได้ขยายวงนะครับจะอยู่ที่ในยูเครนเหมือนที่เกิดในซีเรียเหมือนที่เกิดในอิรักอะไรประมาณนี้เท่านั้น มันจะมีผลกระทบประมาณสักหนึ่งวีคหรือหนึ่งเดือนเท่านั้นไม่เกินนี้ครับ แต่ถ้ามันขยายวงเป็นยุโรป ลุยกับรัสเซียอเมริกาลุยกับรัสเซีย อันนี้หนักครับอันนี้หนักครับ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าให้แค่ไม่เกินหนึ่งวีคถึงหนึ่งมันไม่เกินนี้ครับ
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นถ้าถ้าเป็นกรณีจำกัดพื้นที่ขอเป็นความเสี่ยงระยะสั้นก่อนหนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือน
ครับ ไม่เกินนี้ครับไม่เกิน
ไม่เกินนี้นะคะสำหรับประเด็นนี้พี่เปียกทำกราฟให้กับคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมสังเกตอะไรอย่างนึงไหมคะว่าสินทรัพย์เสี่ยง ตอบรับกับประเด็น
พี่พี่สต็อปได้เลยไหมโทษทีนะ
ได้เลยค่ะสินทรัพย์เสี่ยงตอบรับกับประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยชัดเจนก็คือล่วงหน้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว และพอมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นการโยกเงินไปหาสินทรัพย์ที่ที่ปลอดภัยอย่างทองคำหรือแม้กระทั่งน้ำมันที่อิงกับสถานการณ์เองเราเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ในวิกฤตเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงที่ปรับตัวลงมาสิ่งที่เราเห็นโอกาสก็คือหุ้นกลุ่มแบงก์ ในบ้านเรานี่แหละที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรามีข่าวร้ายเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันมีข่าวดีข่าวดีซ่อนอยู่ตอนใกล้ๆห้าโมงเย็นทุกวันเลยเราเห็นต่างชาติซื้อสุทธิ ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยเข้ามาเป็นระยะระยะระยะ และที่เราขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดบวกลบได้เนี่ยคือฝีมือต่างชาตินี่แหละ แต่คำถามคือเอาล่ะ วันนี้สถานการณ์ดุเด็ดเผ็ดมันเราเห็นหุ้นลง สี่สิบ จุด เขาจะยังอยู่ไหม เขาจะยังอยู่ไหม มันจะมีประเด็นอะไรที่ทำให้เขาถอดใจแล้วไปจากบ้านเราก่อน หรือปีนี้ในเมื่อเขาแหย่เข้ามาขนาดนี้แล้ว หุ้นใหญ่เท่านั้นถึงจะเป็นธีมการลงทุนในปีนี้ พี่เปียกมองยังไงคะ อะไรที่ทำให้ต่างชาติยังคงเข้ามาซื้อสุทธิในบ้านเราคะ
เอ่อ เมื่อกี้ปิงบอกแล้วนะครับเราเป็นสวรรค์ ใช่ไหม
ที่เขาเลือกช่วงนี้ใช่ไหม
แห่งความปลอดภัย เอ้ยเมื่อกี้ปูตินท้องเสียมาเมื่อกี้เนี่ยผมดูรูปแล้ว
เลือกอารมณ์มาได้แบบว่าสื่อความมากๆนะคะ
เออ โอเคนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับคือผมสรุปก่อนเล่าไปเลยคือผมเชื่อว่ารอบนี้มาเยอะมามาเป็นทัพหลวงครับ
ค่ะ ต่างชาติฟันโฟลมาแน่ๆ
ฟันโฟมาเป็นทัพหลวงครับ
ค่ะ
แล้วก็มายาวด้วยครับ
อะไร
ไม่ได้มาสั้นๆด้วย
อะไรทำให้พี่เปียกเชื่อแบบนั้นคะ
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนจะไปขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ ก็เอ่อถ้าเราอยากจะรู้ว่าสถานการณ์มันตึงเครียดมากน้อยแค่ไหนในรัสเซียนะครับดูดัชนีชื่อ เอ็ม โอ อี เอ็กซ์ นะครับเป็นของรัสเซียนะครับ ไปดูที่ TradingView ได้ณขณะนี้ลบไปเท่าไหร่แล้วรู้ครับ พี่จอยรู้ไหมเท่าไหร่รู้ไหมตอนนี้
ลบสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ไปซะแล้วครับเรียบร้อยนะครับค่อนข้างเครียดแล้ว
อืม
เยอรมงเยอรมันไปหมดนะครับอ่ะนี่ครับมาถึงต่างชาติครับ ที่ผมมั่นใจคือผมไม่เคยเห็นตัวเลข หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่เก้าเดือนสอง
ค่ะ
คือวันต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม้เนี่ยคือไม้ตั้งใจซื้อ และจะอยู่นาน เหมือนเหมือนต่างประเทศมาซื้อบ้านในเมืองไทยแล้วครับ ซื้อที่เชียงใหม่ซื้อที่อะไรก็ได้ครับแต่ว่าน่าจะอยู่ยาวครับไม่รู้อยู่ได้ถึงหลังเกษียณหรือเปล่านะ คนขายก็จะเป็นกองทุนอันนี้ก็คงคนคงถอนนะผมว่านะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เข้ามาประเทศไทยประเทศเดียวนะครับเข้ามาในอาเซียนเนี่ยอาเซียนย้ำนะครับเข้ามาในอาเซียนเป็นหลักอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์ไทยแลนด์เวียดนาม แปลว่าเข้าทั้งภูมิภาคเลยเป็นสวรรค์ทั้งภูมิภาคเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ที่ลงลงกันเนี่ยสามสี่ประเทศก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับมีมีของเราลงเยอะหน่อย SET Index เนี่ย โครงสร้าง SET Index เป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ลงมาแถว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ทำให้ระยะสั้นมันมันมีปัญหานิดหน่อย ตลาดอาจจะพักอยู่ตรงเนี้ย สัก สองสาม อาทิตย์
อืม
แล้วก็ที่เป็นปัญหาอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ อี พี เอส สิบสอง สิบสอง month estimate นะครับก็ยังค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ กำไรสุทธิในอีกสิบสองเดือนข้างหน้า นักลงทุนจากต่างประเทศนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศผ่าน ไอ บี เอ็กซ์ เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand เนี่ยยังยังดูดีอยู่ครับ ยังดูดีอยู่ แต่ว่าถามว่าตลาดหุ้นเราแพงไหมก็แพงเป็นอันดับสองในในอาในเอเชียครับรองจากอินเดีย แต่ความถูกความแพงผมผมเฉยๆนะ อันนี้นักวิเคราะห์ของผมให้ระวังว่าเออมันแพงนะอาจจะมีพักตัวได้ผมก็เลยคิดว่า มันอาจจะได้พักตัวสักอาทิตย์สองอาทิตย์จากนี้ไปเนี่ย เป้าหมายของ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ให้ไว้ปีนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ถึงวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนใจนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นไปได้ไหมในทางเทคนิคบอกเป็นไปได้เพราะมันคือจุดสูงสุด และถ้าข้ามได้นี่คือ all time high ในรอบหลายปีเลยครับ แต่ก่อนจะผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่จะพาไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ต้องใช้ฝรั่งกับกองทุนช่วยกัน ถ้าไปได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั้นใช้ฝรั่งอย่างเดียวพอได้ครับเนี่ยที่กำลังจะขึ้นไปเนี่ย เพราะนั้นลงมาเนี่ย เป็นจังหวะซื้อ
อืม
ตอนนี้ยังซื้อทันนะครับ ฟังฟังอยู่ก็คีย์ซื้อไปด้วยก็ได้
เนี่ยคุณทศพรส่งข่าวมาว่าเซ็ตลบสามสิบสองจุดอ่ะ
ว่าไปว่าไป หุ้นกลุ่มหลักๆที่จะไปก็จะของเราก็จะเป็นแบงก์กับพลังงาน พลังงานนี่ก็จะอิงอยู่กับราคาน้ำมันนะครับ เอ่อสีแดงที่ขีดไว้ข้างบนนะครับคือ ราคาเป้าหมาย ของนักวิเคราะห์ ราคาปัจจุบันยังอยู่ต่ำกว่าราคาเป้าหมาย ในตลาดหุ้นขาขึ้นถ้าเราเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเป็นขาขึ้นจะขึ้นช้าขึ้นเร็วไม่รู้แต่ว่าปีนี้เป็นขาขึ้นเนี่ย ราคาหุ้นมันจะพุ่งชนราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ แต่ถ้าตลาดเป็นขาลง หรือไซด์เวย์เนี่ยราคาหุ้นมันจะไม่ถึง โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายเนี่ยขยับต่อขยับตัวขึ้นไปได้กลุ่มพลังงานน่าสนใจถ้าย่อลงมานะครับ แบงก์ก็เป็นอะไรที่ยังอยู่ใต้ เป้าหมายของเขาไอ้สีเทาข้างบนคือ คือราคาเป้าหมายนะครับ ที่ให้ไว้สูงสุดนะครับ เอส ซี บี ก็อยู่ข้างบนนะครับ บี บี แอล ก็อยู่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นแบงก์กับพลังงานเป็นเป้าหมายในการเล่น สิงคโปร์จะเปิด ประเทศเวียดนามจะเปิดประเทศสิบห้ามีนา มาเลเซียจะเปิดประเทศ ญี่ปุ่น อย่างที่บอกเผื่อใครอยากไปเที่ยวนะครับมาญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นเราปิดประเทศไม่ได้ เลิกคิดเรื่องล็อกดาวน์เลยครับ หุ้นที่น่าสนใจในในความเห็นของของผมก็คือกลุ่มแบงก์ กับกลุ่มพลังงานแบงก์ขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องใช้จังหวะแบบนี้ครับเนี่ยจังหวะตลาดลงแรงๆเนี่ยเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไร ส่วนหุ้นพลังงานมีหลายตัวนะครับยังไม่ขึ้นวันนี้ก็จะเอาหุ้นมาแนะนำในส่วนของพลังงานแล้วก็เปิดเมือง
เท่ากับว่าณชั่วโมงนี้ที่เราคุยกันพี่เป๊กยังยังมองว่าหุ้นใหญ่โดยเฉพาะสอง sector ซึ่งเป็นสอง sector หลักของตลาดหุ้นบ้านเราก็คือแบงก์กับพลังงานยังเป็นเป้าหมายของการขึ้นของเซ็ตรอบนี้ตลาดยังเป็นขาขึ้นนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มแต่อย่างใดแม้ว่าวันนี้เราจะเห็นตลาดหุ้นลงแรง
ใช่ ใช่ ครับถูกต้องครับ
พี่เป๊กบอกว่าสองกลุ่มโฟกัสเอาแค่แบงก์กับพลังงานพอถ้าแบงก์มันขึ้นไปแล้วมันพักตัวพลังงานยังไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าจะถ้าจะเกาะไปกับธีมดอกเบี้ยขาขึ้นจริงๆพี่เป๊กทำการบ้านมาฝากเราแล้วเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาของหุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์เต็มๆหน้าตาเป็นยังไงแล้วเวลาดูกราฟเวลาเลือกจุดซื้อหรือโฟกัสไปว่าโอกาสที่เราจะเห็นการทำกำไรของเขาในปีนี้นะมันอยู่ตรงไหนดูยังไงคะพี่เปี๊ยก
ครับ เอ่อ กลุ่มแบงค์นะครับ มันขึ้นมาแล้ว ก็เล่นเก็งกำไรได้นะครับเล่นเล่น
เปลี่ยนเปลี่ยนจากการซื้อลงทุนไปเป็นซื้อเก็งกำไร
ครับ ผมคิดว่าเล่นเก็งกำไรสบายกว่าอย่างเช่น K-Bank เนี่ยครับเนี่ยร้อยหกสามเนี่ยบิดได้เลยนะครับ
เดี๋ยวพี่เปี๊ยกคือคุณผู้ชมที่ฟังเราอยู่นี่ให้เคาะไปด้วยเลยเหรอ
ครับบิดไปเลยครับบิดไปเลยมันมันเป็นเป็นเป็น bid อยู่เมื่อกี้มันเป็น offer อยู่
ค่ะ
ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
คุณผู้ชมว่ายังไงดูดูไปด้วยเคาะไปด้วย
เนี่ยดูไปด้วยเข้าไปด้วยเล่นเล่นหุ้นให้มันสบายๆเนาะ อ่ะผมเอาสไลด์มาก่อนนะครับ
อ่าอ่ามา
เก็งกำไรก็จะมีธนาคารเนื่องจากขึ้นมาแล้วเราก็เล่นแบบเก็งกำไรวนไปนะครับซึ่งเราอ่ะ คนไทยเล่นหุ้นเนี่ยก็เล่นเก็งกำไรส่วนใหญ่อยู่แล้วนะก็เอาเป็นว่าไม่ต้องกลัวความสูงนะครับ เก็งกำไรคือการซื้อแพงไปขายแพงซื้อแพงไปขายแพงดูเอาละครับดูจังหวะเอานะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ปลอดภัยมาก เอ่อแล้วก็โดยเฉพาะหุ้นที่จะจ่ายปันผล อย่างอย่างวันนี้ไอ้ตัว เค เค พี พวกนี้ก็น่าสนใจแล้วมันลงมาอย่างเงี้ยนะครับเก็บเอา
อืม
อ่าธนาคารเราเราจะไม่คุยในวันนี้เพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว
ค่ะ อ่าธนาคารคุณผู้ชมก็ไปจับจังหวะในการ
จับจังหวะเอา
trading เก็งกำไรเอาละกันเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะมาดูกันว่าแล้วตัวไหนโอกาสจริงๆของตัวไหนรออยู่บ้างคะพี่
ครับ ครับตัวพลังงานเนี่ยตัวพลังงานกับปิโตรเคมีเนี่ยมันยังไม่ค่อยขึ้น นะครับก็จะมีวันนี้จะมี พี ที ที จี ซี กับ ท็อป ซึ่งจะจ่ายปันผล คือเนื่องจากมันยังไม่ขึ้นแล้วฝรั่งยังไม่เข้าพลังงานแต่ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นกองกองกำลังทัพหลวงอ่ะคือใหญ่หน่อยอ่ะ แล้วผมคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ด่านเจดีย์สามองค์แล้วอีกหนึ่งเดือนคงเข้ากรุงศรีอยุธยาแล้ว เพราะฉะนั้นก็มีเวลาสะสมช่วงเวลาสะสมก็รับปันผลไปด้วย
ค่ะ อืมให้ซื้อแล้วถือรับปันผลไปเลย
ใช่ใช่ จี ซี เนี่ยวันนี้ลงมาแถวห้าสิบสี่ เนี่ยปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็บิดห้าสี่ไปเลยครับปันผล เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบแปดนะครับ รับปันผลไปก่อน
ค่ะ
Consensus ผ่านข้ามไปเลยนะครับเพราะว่า Consensus ก็คือบทวิเคราะห์ซึ่งหาได้คีย์ใน Google คีย์คำว่า ไอ อาร์ เอ Consensus และตามด้วย พี ที ที จี ซี ก็จะพบว่านักวิเคราะห์เขาให้ค่าเฉลี่ยไว้ที่เท่าไหร่
อืม
ถ้ามันสูงกว่าราคาตลาดเนี่ยมันให้ค่าเฉลี่ยไว้หกสิบเจ็ดตอนนี้มันอยู่ห้าสิบสี่ก็แปลว่ามันมี upside อยู่ แล้วเราได้ปันผลด้วยแล้วก็ลุ้นว่าปีในระหว่างปีเนี่ยฝรั่งเข้ามาไหมสำหรับหุ้น พี จี จี ซี ก็ค่อนข้างคุ้ม
ค่ะ อ่าตัวแรก จี ซี ที ทีที
ครับ
จี ซี นะคะตัวที่สอง
<coughs> ตัวที่สองเป็น ท็อปครับ
ท็อปไทยออยนะคะตัวที่สองไทยออย
ท็อปนี่ปันผลวันที่สาม เอ่อประมาณ quarter สามจะมีจะมีลูกหุ้นด้วยนะเขาจะเพิ่มทุนคิดว่าราวๆสักเก้าต่อหนึ่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถือไปรับลูกหุ้นด้วยก็ได้ กำไรออกมาดีครับ เอ่อ consensus ให้เป้าไว้ประมาณเฉลี่ยนะครับอยู่ที่หกสิบห้า ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสามบาทห้าสิบสามบาทก็บิดได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ ราคาใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกันนะครับอีกตัวนึงจ่ายบาทเจ็ดให้ตัวนึงบ่ายสอง
ค่ะ
เลือกเอาก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องซื้อแบบทุกตัวแล้วครับเอาสักตัว
ค่ะ
ค่าการกลั่นก็ขยับมาแถวประมาณหก หกเกือบเจ็ดเหรียญนะครับ
อืม
กำไรแน่นอนอยู่แล้วราคาน้ำมันก็ขึ้นครับไอ้ไอ้สต็อกน้ำมันก็ขึ้น เพียงแต่ว่าราคามันไม่ขึ้นมีคนถามว่าทำไมท็อปไม่ขึ้นก็เพราะฝรั่งก็ไม่ได้ซื้อ เมื่อเขาเมื่อเขาไม่ซื้อเราก็ต้องซื้อครับเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับเราก็ต้อง รักในหุ้นของไทยเนี่ยเราก็ซื้อเข้าไปแต่ว่าต้องถือถือไว้สักนิด
อ้าวพี่แต่ถ้าเกิดฝรั่งไม่ซื้อมันจะขึ้นเหรอพี่
เรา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 คิดว่ามันเป็นทัพหลวงไง ทัพหลวงเนี่ยเงินมันเยอะพอมันเล่นแบงก์เสร็จแล้วมันน่าจะมาที่พลังงาน
อ๋อมันก็ต้องมีโยกบ้างแหละ
มันต้องมีโยกอะไรมันจะเล่นแต่แบงก์ไงใช่ไหมแบงก์เนี่ยเราก็เล่นอยู่แล้ว ถ้ามันถ้าสมมติว่าไม่มันไม่เลือกนะสมมตินะ
ค่ะ อืม
เอาพี่ก็รับปันผลไปก็โอเคนะ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่าเพราะว่ามันมีปันผลทั้งคู่
ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
เออแล้วก็ใกล้ๆจ่ายแล้วด้วยนะคะ พี่เปียก
อีกอันหนึ่งที่แนะนำคือบ้านปูนะครับบ้านปูก็
โอ้
เก็บประมาณ สิบจุดเจ็ด เมื่อเช้าก็ลงมานะครับลงมา สิบจุดห้าจุดหก ด้วยซ้ำไป ที่ให้เก็บเพราะว่าราคาถ่านหินมันมันฟื้นตัว
อืม
แต่มันเหมือนมีกองทุนยังขายอยู่อะก็เลยยังไม่ขึ้นเราก็เราก็ซื้อไปครับ
ค่ะ
กำไรก็ออกมาดีนะครับเนี่ยบ้านปูเนี่ย เก้าพันแปดร้อย ล้านจะหมื่นล้านอยู่แล้วครับเนี่ย ปีหกสี่นะครับนี่ผมเอามาจาก ไลน์ แอด New นะครับก็ใช้ข้อมูลเขาเลยนะครับปีแล้วขาดทุนนะครับ
อืมราคาถ่านหินเขากลับมาเป็นขาขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าบ้านปูยัง
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว ยังไม่ขึ้นเราก็เก็บแต่ว่ามันเป็นการเล่นรอบคำว่าเก็บเล่นรอบหมายถึงว่าซื้อข้างล่าง จะเอาไปขายข้างบน
ค่ะ
เก็งกำไรคือซื้อข้างบนไปขายข้างบนกว่านะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นบ้านปูเก็บได้ส่วนโรงพยาบาลซึ่งได้รับผลจากประโยชน์จาก โอไมครอนเนี่ย ตอนนี้โรงพยาบาลแน่นไปหมดเนี่ย เอ่อ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส ประกาศงบออกมาแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้โตมากแต่ว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยผม ผมผมชอบมากกว่า แล้วก็ Research recommend ให้ซื้อเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด Research ของ ซี เอส ซี ไอ บี นะครับ
งั้นเบอร์สี่เป็น บี ดี เอ็ม เอส เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่าเบอร์สี่เป็น บี ดี เอ็ม เอส
เป็น บี ดี เอ็ม เอส นะครับ วันนี้เข้าใจว่ามันขึ้นมานะวันนี้ น่าจะมีหลายที่แนะนำซื้อ ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ยังไม่ขึ้นนะครับไอ้ที่ขึ้นแล้วก็จะมี
ค่ะ
อี เอ มี กัลฟ์ นะครับซึ่งอันนั้นเขา strong ค่อนข้างมี story ที่ strong มีเรื่องราวที่แบบน่าสนใจแต่มีอยู่สองตัวที่ยังไม่ขึ้นครับ จี พี เอส ซี กับราชบุรี ผมเลือก จี พี เอส ซี นะครับ
ค่ะตัวที่ห้า จี พี เอส ซี
ใช่ครับ
อืม
เอ่อ จี พี เอส ซี ก็ เป้าหมายของนักวิเคราะห์ให้ไว้แปดสิบเจ็ดนะครับ ราคาปัจจุบันนี้ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วด้วยนะครับซื้อตอนนี้ไม่ได้ เอ็กซ์ ดี แล้วนะครับก็ประมาณเจ็ดสิบสามบาท ก็ซื้อสะสมเหมือนบ้านปูได้ครับ
ค่ะ มีตัวที่หกไหมคะพี่เปียก
ตัวที่หกลืมมาสิ ได้ได้ได้มาแค่ห้าตัวเนี่ย เดี๋ยว stop share ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เปียกคิดตัวที่หกเพราะว่าพี่เปียกจะมีตัวตัวจริงและตัวสำรองสามตัวเต็งให้กับคุณผู้ชมแล้วก็สามตัวสำรองให้กับคุณผู้ชมนะคะสามตัวแรกก็คือ พี ที ที จี ซี ไทยออยล์แล้วก็บ้านปูนะคะส่วนสามตัวหลังอ่ะสองตัวไปก่อน บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็รวมไปถึง จี พี เอส ซี นะคะ ระหว่างที่พี่เปียกคิด
โทษครับโทษครับจอยจอยตัวตัวนั้นเอาเล่นเก็งกำไร
ค่ะ
K-Bank ไปเลยครับร้อยหกสาม
อ่ะ K-Bank เก็งกำไร เพราะว่าเราบอกว่าเราชอบแบงค์แต่ว่าแบงค์อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนกลยุทธ์ช่วงนี้นะคะช่วงนี้เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วเป็น K-Bank นะคะอันนี้หกตัวละ
ครับ